ผมเคยเป็นชาวเรือครับ อยู่ที่บึงกาฬมาตั้งแต่เกิด จนป่านนี้ก็ปาเข้าไปหกสิบกว่า แต่ภาพที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ มันยังติดตาผมอยู่จนถึงตอนนี้ หลายคนเคยได้ยินชื่อสะดือแม่น้ำโขง บ้างก็ว่าเป็นจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขง บ้างก็ว่าเป็นปากทางลงเมืองบาดาลของพญานาค แต่สำหรับผม มันคือที่ที่ทำให้ผมเลิกลงเรือกลางคืนไปตลอดชีวิต เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ตอนนั้นผมยังหนุ่มแข็งแรง รับจ้างหาปลา ลากอวนตั้งแต่ตีสี่ยันค่ำ ช่วงไหนปลาขึ้น ผมก็จะออกเรือทั้งวันทั้งคืนโดยไม่หวั่น กลางแม่น้ำโขงมันเงียบและเวิ้งว้าง โดยเฉพาะแถวแก่งอาฮง ที่ใครๆก็รู้กันว่า น้ำวนแรงที่สุด ผิวน้ำดูเรียบสงบ แต่ถ้าได้ลองวิดน้ำลงไปดู จะรู้ว่าข้างล่างนั้นมันเหมือนอีกโลกหนึ่งเลย คืนนั้นผมล่องเรือลำเล็กออกไปกับเพื่อนชื่อจอย แถวๆนั้นมีจุดที่ชาวบ้านเขาไม่กล้าลงอวน เพราะเชื่อว่ามีพญานาคอยู่ ผมกับจอยไม่ค่อยเชื่อหรอก ก็แค่เรื่องเล่าให้เด็กกลัวน้ำลึก แต่แปลกนะ คืนนั้นมันเงียบกว่าปกติ เงียบจนได้ยินเสียงไม้กระทบเรือเบาๆ เหมือนมีอะไรแอบลอยใกล้ๆ เฮ้ย ได้ยินปะ ผมถามจอย มันพยักหน้าแต่ไม่ได้พูดอะไร เรายืนฟังอยู่พักหนึ่ง แล้วเสียงก็มา เสียงผู้หญิงครับ เสียงที่ไม่ได้มาจากฝั่ง ไม่ได้มาจากที่ไหนเลยนอกจากกลางน้ำ เสียงเรียกชื่อผมชัดเจน พี่ตอง พี่ตองงง ผมหันขวับไปมอง จอยทำหน้าเหวอสุดขีด มึงได้ยินเหมือนกูไหม ผมพยักหน้า แล้วคว้าไฟฉายส่องไปกลางแม่น้ำ ซึ่งไม่มีอะไรเลย แค่ผิวน้ำเรียบๆ กับหมอกบางๆที่เริ่มลอยขึ้นมาตามลมเย็น ทันใดนั้น มีเรือลำหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากม่านหมอก เรือไม้เก่าๆ สีดำ ไม่มีคน ไม่มีไฟ ไม่แม้แต่เสียงเครื่องยนต์ แต่มันเคลื่อนตัวช้าๆ ตรงมาหาเรา ผมกับจอยนิ่ง ไม่กล้าทำอะไร ได้แต่มองเรือนั้นลอยผ่านไปแบบเงียบกริบ มันลอยไปได้ไม่กี่วา อยู่ๆ ก็มีเสียง เสียงไม้แตก เหมือนอะไรบางอย่างฉีกพื้นเรือจากข้างใต้ แล้วเรือลำนั้นก็เริ่มจมลงช้าๆ ไม่ใช่จมแบบธรรมดานะครับ แต่มันเหมือนถูกดูดลงไป เหมือนมีอะไรอยู่ข้างล่าง ดึงไว้แน่น แล้วเสียงก็มาอีก เสียงครางในน้ำ เบาๆ คล้ายคนเจ็บ แต่ฟังดีๆ มันไม่เหมือนเสียงมนุษย์ ผมแทบโยนไฟฉายทิ้ง จอยตะโกนว่า ไปโว้ยอยู่นี่ไม่ได้แล้ว เรารีบพายเรือกลับเข้าฝั่งอย่างไม่คิดชีวิต พอถึงฝั่ง พ่อเฒ่าที่นั่งสูบบุหรี่อยู่ก็ถามว่า ได้ยินแล้วใช่ไหม ผมยังหอบอยู่ไม่ตอบอะไร แกพยักหน้าแล้วพูดว่า คืนนี้พญานาคออกมารับวิญญาณ มึงโชคดีแล้วที่มันยังไม่เรียกชื่อมึงสองครั้ง หลังจากวันนั้นผมไม่เคยลงเรือยามค่ำอีกเลย เพราะผมรู้แล้วว่า ใต้ผืนน้ำที่นิ่งสงบ มันมีอะไรมากกว่าที่ตาเห็น คนแถวนี้ไม่มีใครโตมาโดยไม่เคยได้ยินชื่อสะดือแม่น้ำโขง มันไม่ใช่แค่ชื่อเรียกเล่นๆ หรือตั้งให้ดูเก๋ตามภูมิศาสตร์นะ แต่มันคือชื่อที่รุ่นต่อรุ่นเรียกกันมา ด้วยความกลัวและความเคารพ เขาว่ากันว่า แม่น้ำโขงเป็นหนึ่งในแม่น้ำสายศักดิ์สิทธิ์ของโลก พาดผ่านแผ่นดินหลายประเทศ ยิ่งใหญ่ลึกลับ และเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ไม่มีใครอธิบายได้ แต่ตรงจุดหนึ่ง แถวแถววัดอาฮงศิลวาสจังหวัดบึงกาฬ นั่นแหละ คือจุดที่ชาวบ้านเชื่อว่าลึกที่สุดในลำน้ำโขง และมันไม่ได้ลึกแค่ทางกายภาพ แต่มันลึกจนทะลุไปถึงโลกอีกใบ คนแถวคนแก่บอกว่า จุดนั้นเป็นปากทางของเมืองบาดาลของพญานาค ลึกลงไปเป็นโพรงใหญ่ รูปกลวยที่ไม่มีจุดสิ้นสุด บางคนถึงกับบอกว่าใต้นั้นมีนครเรืองแสงมีปราสาทแก้ว ที่พญานาคราชศรีสุทโธ และเหล่าบริวารอาศัยอยู่ ไม่ใช่เรื่องเล่าให้เด็กกลัว แต่มันคือสิ่งที่คนจำนวนมากยืนยันว่า เคยเห็น เคยสัมผัส เคยได้ยินเสียง ยังจำตาน้อยได้ไหม ชายแก่ที่เคยเป็นพระอยู่ที่วัดอาหงพิษ เขาเคยเล่าว่าตอนที่ยังบวชอยู่ เคยนั่งสมาธิที่ศาลาริมน้ำในคืนเดือนดับ ช่วงที่แม่น้ำโขงนิ่งผิดปกติ ขณะจิตเขาสงบนิ่งอยู่ๆ เขาก็เห็นภาพถ้ำใต้น้ำเปิดออก เหมือนมีใครกำลังเชื้อเชิญให้เข้าไป ในนั้นมีแสงสีทองวูบไหว มีเสียงคล้ายสวดมนต์ แต่เป็นภาษาที่เขาไม่ออก และก่อนที่สติจะขาดพึง เขาเห็นเงาใหญ่ของงูเลื้อยผ่านหน้าช้าๆ ตานั้นลาสิกขาในอีกไม่กี่วันหลังจากนั้น และไม่เคยเฉียดแม่น้ำอีกเลย แต่เรื่องที่ผมเชื่อสนิทใจ มันเกิดขึ้นกับแม่บัว คนที่ชาวบ้านเรียกว่าเป็นร่างทรงเจ้าแม่ทองอู่ แม่บัวเป็นหญิงวัยห้าสิบต้นๆ อยู่บ้านไม่ไกลจากวัดอาหงพิษ เธอไม่ใช่คนมีการศึกษา แต่ก็ไม่ใช่คนเพ้อฝัน อยู่ดีๆ วันหนึ่ง เธอฝันว่ามีหญิงสาวในชุดไทย ลอยอยู่กลางแม่น้ำ ผิวขาวซีดตาแดงเรืองรอง ผมยาวจอดเอว หญิงคนนั้นยื่นมือลงไปในน้ำแล้วพูดว่าอัญเชิญข้าขึ้นจากใต้ห้วงน้ำ เช้าวันถัดมา คนที่ไปตักน้ำกินที่ท่าน้ำก็เจอรูปปั้นผู้หญิง ตัวสูงเท่าคน นอนตะแคงอยู่ริมฝั่ง ลักษณะเหมือนผู้หญิงที่แม่บัวเล่าไม่มีผิด ทั้งๆที่ไม่มีใครรู้ว่ารูปปั้นนี้มาจากไหน และไม่มีใครในหมู่บ้านเคยเห็นมาก่อน รูปปั้นนั้นถูกนำไปไว้ที่วัดอาหงผิด ชาวบ้านตั้งชื่อให้ว่าแม่ทองอู และเริ่มมากราบไหว้กันเรื่อยๆ แม่บัวเองก็นั่งเป็นร่างทรงพูดแทนท่าน บอกเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับพญานาค พิธีกรรม การขอพร และที่น่ากลัวคือ มีหลายคนที่ขอพรแล้วสมหวังเร็วผิดปกติ โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภ แต่ไม่นานนัก คนที่ได้โชคมักเจ็บป่วยแบบหาสาเหตุไม่ได้ บางคนกลายเป็นคนเงียบขรึม บางคนเดินละเมอออกไปทางลำน้ำในเวลากลางคืน แม่บัวเคยเตือนว่า ถ้าจะขอ ต้องขอด้วยศรัทธาแท้ อย่าขอเพราะความโลภ เพราะเมืองบาดาลเขาฟังอยู่ เขาให้ได้ แต่เขาก็เอาคืนได้ เรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่เคยถูกบันทึกเป็นหลักฐาน ไม่เคยมีใครพิสูจน์ว่าเมืองพญานาคอยู่ตรงนั้นจริงไหม แต่ก็ไม่มีใครปฏิเสธ เรื่องที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว ไม่ว่าจะเสียงเรียกยามค่ำ เรือที่หายไปในน้ำ หรือแม้แต่รูปปั้นที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน สะดือแม่น้ำโขงมันอาจไม่ใช่แค่ที่ลึกสุดของลำน้ำ แต่อาจเป็นที่ที่บางอย่างอยู่เหนือคำอธิบายของมนุษย์ และบางทีมันอาจไม่ได้รอให้เราศรัทธา แต่มันรอให้เราก้าวพลาด ผมจำได้ว่าช่วงหน้าร้อนเมื่อหลายปีก่อน มีเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งมาจากตัวอำเภอ จะมาเที่ยวบึงกาฬกันช่วงปิดเทอม พวกเขาไม่ได้มาคนเดียว มีทั้งกล้อง โดรน ไมโครโฟน พร้อมถ่ายคลิปลง YouTube ชื่อรายการอะไรจำไม่ได้ แต่ธีมคือ ล่าท้าผี ท้าตำนานโบราณ พวกเขาบอกว่าจะมาลงเรือไปกลางแม่น้ำตอนดึก เพื่อพิสูจน์ว่าสะดือแม่น้ำโขงไม่มีอะไร ก็แค่น้ำลึกธรรมดา ผมจำเสียงหัวเราะของเด็กคนหนึ่งในกลุ่มได้ดี เขาหัวเราะแล้วพูดว่า ไหนวะ พญานาคโผล่มาดิ จะขี่กลับบ้านเลย ตอนนั้นผมเองนั่งอยู่ตรงศาลาใกล้วัดอาหง พยายามเตือนพวกเขาว่า อย่าเล่นแบบนั้น มันไม่ใช่เรื่องขำ แต่ก็เหมือนเปล่าประโยชน์ คนหนุ่มไฟแรงกับเรื่องลี้ลับ มันมักไม่เข้ากัน ตกดึก พวกเขาลงเรือไม้ลำเล็ก พร้อมไฟฉายและกล้องส่องกลางคืน ทั้งหมดมีอยู่สามคนในเรือ ส่วนอีกสองคนอยู่บนฝั่งควบคุมโดรน และรอรับสัญญาณภาพจากกล้อง ทุกอย่างดูปกติ จนกระทั่งประมาณห้าทุ่ม ภาพจากกล้องเริ่มสั่น สัญญาณขาดขาดหายหาย แล้วอยู่ดีๆ คนที่นั่งอยู่บนฝั่งก็ได้ยินเสียงกรีดร้องจากวิทยุสื่อสาร เสียงเด็กคนหนึ่งตะโกนว่า มันมีบางอย่างอยู่ใต้เรือ แล้วภาพก็ตัดไป ตอนนั้นคนบนฝั่งรีบโทรหากู้ภัย รีบตามชาวบ้านให้ช่วยออกเรือค้นหา แต่พอไปถึงจุดที่เรืออยู่ กลับไม่เจออะไรเลย ไม่มีเรือ ไม่มีคน ไม่มีเสียง ไม่มีแม้แต่วัตถุลอยน้ำสักชิ้น จนกระทั่งเช้ามืด เรือไม้ลำนั้นลอยกลับมาเอง ติดอยู่ริมตลิ่งใกล้ๆวัด แต่ในเรือมีแค่สองคน สภาพพวกเขาเละไปทั้งตัว เหมือนคนที่ถูกดึงลงน้ำแล้วถูกพ่นกลับขึ้นมา ผมเองก็ไม่เคยเห็นสภาพแบบนั้นมาก่อน ผมจำสีหน้าเด็กคนหนึ่งได้ เขาตาแข็ง ไม่กระพริบ และพูดไม่ได้อยู่หลายวัน หายไปเลย ไม่มีใครเจอร่าง ไม่ว่าจะงมหาหรือขอให้พระช่วยสวด ไม่มีแม้แต่เงา หลังจากวันนั้น เด็กสองคนนั้นไม่เคยพูดถึงสิ่งที่เห็นอีกเลย พวกเขาไม่ให้สัมภาษณ์ ไม่ลงคลิป ไม่แตะกล้องอีกแม้แต่น้อย ชาวบ้านเริ่มพูดกันว่า วิญญาณของคนที่ลบหลู่อาจถูกเก็บไว้เป็นเครื่องเซ่น บางคนบอกว่าเด็กที่หายไปยังอยู่ แค่ไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้ว มีพระรูปหนึ่งเคยกล่าวว่า มีบางสิ่งในลำน้ำที่ไม่ควรบันทึกด้วยกล้อง เพราะสิ่งนั้นไม่ต้องการให้ใครเปิดเผย ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าท้าทายสะดือแม่น้ำโขงอีกเลย โดยเฉพาะเวลากลางคืน แม้กระทั่งชาวเรือที่กล้าแข็งที่สุด ก็จะหลีกเลี่ยงการล่องเรือผ่านจุดนั้นตอนดึก และถ้าจำเป็นต้องผ่าน เขาจะพนมมือแล้วท่องนะโมพุทธยะในใจ จนกว่าเรือจะเลยพ้นเงาน้ำวน สะดือแม่น้ำโขง มันไม่ต้องการคำอธิบาย แต่มันต้องการความเคารพ และใครก็ตามที่คิดจะท้าทาย อาจไม่ได้กลับเข้าฝั่งอย่างที่หวังไว้ ผู้หญิงคนหนึ่งเดินทางมาจากต่างจังหวัด เธอชื่อแนน อายุราวสามสิบต้นต้นๆ ผิวขาวจัด หน้าตาจัดว่าเกินคำว่าแม่ค้าธรรมดา เธอแต่งตัวเรียบร้อย กิริยานุ่มนวล และมักมาคนเดียวเสมอ ไม่มีใครรู้ว่าเธอทำอาชีพอะไร หรือมาจากไหนแน่ รู้แค่ว่าเธอแวะเวียนมาที่วัดอาหงศิลวาสหลายครั้งในช่วงไม่กี่เดือน ในแต่ละครั้งเธอจะถือพวงมาลัยดอกดาวเรือง น้ำอบและขวดน้ำเปล่าที่มีข้อความเขียนไว้เล็กๆว่า คืนเขาให้ฉันด้วย ก่อนจะเดินไปยืนหน้ารูปปั้นแม่ทองอู่ เธอจะนั่งนิ่ง ไม่พูดไม่ไหว้ แต่จ้องมองด้วยแววตาที่คนเฝ้าวัดบอกว่า เหมือนคนกำลังคุยกับใครบางคนที่อยู่ข้างใน ครั้งหนึ่งในคืนวันศุกร์แนนตัดสินใจลงไปริมท่าน้ำคนเดียว เธอหย่อนพวงมาลัยลงแม่น้ำแล้วพูดเสียงเบาจนแทบไม่ได้ยินว่า ขอคืนเขามา ขอคืนด้วยหัวใจที่ยังมีอยู่ ว่ากันว่าคืนนั้นคลื่นน้ำในแม่น้ำโขงเกิดขึ้นอย่างไม่มีสาเหตุ ทั้งที่ไม่มีลมไม่มีฝน และแม่น้ำก็สงบนิ่งทั้งวัน แนนเล่าว่าคืนนั้น เธอฝันว่ามีงูสีทองเงางามเลื้อยเข้ามาหาในห้องพัก โรงแรมริมแม่น้ำที่เธอพักอยู่ในตัวเมือง ในฝันนั้นงูไม่ได้ทำอันตรายอะไร แค่ขดตัวอยู่ตรงปลายเท้า แล้วเอาหัวมาแนบอกเธอ ก่อนเอ่ยเสียงต่ำและหนักว่าเขาจะกลับมา แต่เธอต้องยอมให้บางอย่างไปแทน เช้าวันต่อมา แนนก็ได้พบกับสิ่งที่เธอภาวนาไว้ คนรักของเธอกลับมา คนที่หายไปนานกว่าเจ็ดเดือน โดยไม่มีร่องรอย อยู่ดีๆ ก็โผล่มาที่หน้าบ้านพ่อแม่เธอในกรุงเทพ เสื้อผ้าเปียกปอน พูดไม่เป็นคำ และไม่มีความทรงจำว่าไปอยู่ที่ไหนมา แต่สิ่งที่แนนเล่าให้คนใกล้ชิดฟังคือ เขาไม่ใช่คนเดิม ใช่ เขามีร่างเดิม หน้าตาเดิม น้ำเสียงก็เดิมทุกอย่าง แต่เขานิ่งผิดปกติ ตาไม่หลบไม่กระพริบ เดินไปไหนก็ไม่พูดกับใคร ไม่ยิ้ม ไม่ร้องไห้ และบางคืน เขาจะจ้องกระจกเงานานหลายชั่วโมง แต่ยาวองค์ไม่เมะ ว่าเรายังอยู่ที่นั่น ใช่ไหม เธอพาเขาไปหาหมอ หมอบอกว่าเขาอาจมีอาการทางจิตจากเหตุการณ์กระทบกระเทือน แต่น่าแปลก เขาไม่ยอมหลับนอนเลย หากไม่มีขันน้ำวางไว้ข้างเตียง เขาบอกว่ามันจะขึ้นมาหา ถ้าไม่มีน้ำคั่นระหว่างเขากับประตู แนนพยายามติดต่อคนที่วัดอาหงศิลวาทเพื่อขอคำแนะนำ แต่กลับได้รับคำตอบว่าคำขอที่ผิดวิธีไม่สามารถย้อนกลับได้ ไม่มีใครรู้ว่าเธอขออะไรกับแม่ทองอู่แน่ บางคนบอกว่าเธออธิษฐานด้วยใจจริง บางคนว่าพญานาคแค่กำลังเล่นกับวิญญาณมนุษย์ แต่สิ่งที่แน่นอนคือ คนที่กลับมาไม่เคยสบตาเธออีกเลย ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล สะดือแม่น้ำโขงไม่เคยให้ฟรี มันอาจมอบสิ่งที่เราขอ แต่ทุกสิ่งย่อมมีราคาที่ต้องจ่าย ถ้าคุณเคยได้ยินคำว่า ช่องเปิดระหว่างโลกมนุษย์กับภพอื่น สะดือแม่น้ำโขงก็คือหนึ่งในนั้น อย่างน้อยก็สำหรับคนที่เคยเห็น ด้วยตาตัวเอง หลวงพ่อคำปุ่น เป็นพระสายป่าที่ออกธุดงค์ตามลำแม่น้ำโขงมาหลายสิบปี แกไม่ได้เป็นพระดัง ไม่เคยขึ้น YouTube ไม่เคยสอนธรรมะแบบหวือหวา แต่มีศรัทธาจากลูกศิษย์ลูกหามากมาย ด้วยเพราะสิ่งที่แกเจอมาด้วยตัวเอง มันเกินกว่าจะเป็นเพียงคำสอน หลวงพ่อเคยพำนักที่วัดอาหงศิลวาสเมื่อสิบปีก่อน แกเล่าว่า มีอยู่คืนหนึ่ง แกตื่นมาตีสองกว่า ทั้งที่ยังนั่งหลับตาสงบในวิหารริมแม่น้ำ แกบอกว่าลมสงบจนผิดปกติ เงียบชนิดที่แม้แต่เสียงเรือไกลๆยังไม่มี ตอนนั้นเอง แกเริ่มสัมผัสได้ถึงความเย็นเยียบไหลผ่านข้างหลัง เป็นความเย็นที่ไม่ใช่อากาศ แต่มันลึกเหมือนอะไรบางอย่างกำลังลอยอยู่ในอากาศรอบตัว และกำลังจ้องอยู่ หลวงพ่อไม่ลืมตา แต่อธิษฐานจิตในใจว่า หากมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประสงค์จะสื่อ ขอให้แสดงให้เห็นเท่าที่พอเหมาะ แล้วภาพในใจของแกก็ปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ แกเห็นนครหนึ่ง อยู่ใต้ผิวน้ำ แสงสีน้ำเงินเรืองรอง ล้อมรอบปราสาทที่ใหญ่โตกว่าทุกสิ่ง แกเห็นบัลลังก์ทองคำที่มีงูขนาดมหึมาเลื่อยพันอยู่รอบเสา งูนั้นมีเศียรเจ็ดแผ่พังพาน และดวงตาสีแดงเหมือนทับทิม แกบอกว่าไม่มีความกลัวในใจตอนนั้น มีแต่ความนิ่งและความเข้าใจบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายออกมาได้ ก่อนที่ภาพจะเลือนหาย งูตนนั้นกล่าวขึ้นด้วยเสียงดังกังวานในหัวใจว่า มนุษย์ เลิกเรียกเราด้วยปากเปล่าเสียที จงเรียกด้วยใจที่สะอาด และจิตที่มั่นคง หลังจากคืนวันนั้น หลวงพ่อคำปุ่นก็เก็บตัวเงียบ ไม่พูดถึงนิมิตอีกเลย ท่านขอลาออกจากการจำพรรษาที่วัดอาหุง และไม่เคยย่างเท้าเข้าใกล้แม่น้ำโขงอีกตลอดชีวิต แม้จะไม่มีหลักฐาน ไม่มีใครบันทึกภาพ ไม่มีคำสอนชัดเจนให้ลูกศิษย์เผยแพร่ แต่นิมิตของท่านได้แพร่กระจายในหมู่ชาวบ้าน เหมือนไฟลามทุ่ง คนจำนวนมากเริ่มมากราบไหว้ด้วยความเคารพยิ่งกว่าเดิม บางคนถึงกับนั่งสมาธิริมฝั่งน้ำกลางคืน หวังจะได้เห็นในสิ่งเดียวกัน แต่ผลลัพธ์ที่ได้ไม่ได้เหมือนหลวงพ่อทุกราย บางคนร้องไห้ไม่หยุด บางคนเห็นเงาใต้ผิวน้ำแล้วเป็นลม บางคนไม่เคยกลับออกมาจากสมาธิอีกเลย มีชายวัยกลางคนคนหนึ่งเล่าให้ผมฟังว่า เขาฝึกนั่งกรรมฐานอยู่ที่แพริมโขง ใช้เวลาเงียบๆตลอดหนึ่งสัปดาห์ แต่ในวันที่เจ็ดเขากลับได้ยินเสียงหัวเราะบางอย่างลอดขึ้นมาจากพื้นแพ มันเป็นเสียงที่ทั้งนุ่ม ทั้งน่ากลัวและเหมือนรู้จักชื่อเขา เขาตัดสินใจเผาทำลายบันทึกทั้งหมดที่เขาเขียนไว้ตั้งแต่วันแรกและไม่เคยเข้าใกล้แพกลางน้ำอีกเลย สะดือแม่น้ำโขงไม่ใช่แค่ความลึกของน้ำ แต่มันอาจเป็นหลุมดำแห่งศรัทธา ที่ดูดกลืนความอยากรู้อยากเห็น และเปลี่ยนมันเป็นคำเตือนลึกๆในใจว่า บางสิ่งเราควรรู้แค่พอประมาณ อย่าพยายามเข้าใจบางอย่างด้วยเหตุผล หากสิ่งนั้นไม่ได้เกิดมาเพื่อให้เข้าใจ ผมเคยนั่งอยู่ที่ริมฝั่งโขงในคืนที่ไม่มีพระจันทร์ และไม่มีแม้แต่เงาจากดวงดาว เสียงน้ำไหล เบาๆดังต่อเนื่องจนกลายเป็นความเงียบชนิดหนึ่ง มันเป็นความเงียบที่ไม่ได้ปลอบประโลม แต่มันเหมือนคำเตือนจากสิ่งที่มองไม่เห็น ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีคนมากมายเดินทางมาที่สะดือแม่น้ำโขง ด้วยเหตุผลแตกต่างกัน บางคนมาเพราะความศรัทธา บางคนมาเพราะอยากขอพร บางคนเพียงแค่อยากลองของ อยากรู้ว่าตำนานที่เขาเล่ากันจะเป็นเรื่องจริงไหม แต่ทุกคนไม่ว่าจะตั้งใจมาหรือไม่ ล้วนต้องแลกเปลี่ยนบางอย่างกลับไปเสมอ มีหญิงชาจากจังหวัดไกลโพ้น เดินทางมาเพียงลำพังในวัยเกือบเจ็ดสิบ เธอเล่าว่าเคยฝันเห็นเด็กผู้ชายตัวเล็กๆ เดินวนอยู่รอบเตียงทุกคืน เธอไม่มีลูก ไม่มีหลาน ไม่มีสามี แล้วเด็กคนนั้นคือใคร ไม่มีใครรู้ แต่เธอบอกว่า เขามีตาเหมือนคนที่เธอเคยทำแท้งเมื่อหลายสิบปีก่อน เธอมาที่วัดอาฮงด้วยดอกไม้แห้ง ผ้าขาว และน้ำเปล่า เธอไม่ขอพร เธอไม่ขอคืนอะไร เธอแค่นั่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ แล้วพูดเบาๆว่า ถ้าเจ้าฟังอยู่ ขอให้เจ้าหายไปจากแม่เสียที แม่ขออโหสิ จากนั้น เธอก็กลับไป และไม่เคยฝันเห็นเด็กคนนั้นอีกเลย ในอีกด้านหนึ่ง ชายหนุ่มคนหนึ่ง อายุไม่ถึงสามสิบ มายืนร้องไห้ขอหวยริมท่าน้ำ พูดเสียงดังกับแม่ทองอู่ว่า ขอแค่ถูกรางวัลใหญ่ ผมจะถวายทองทั้งแผ่น เขาไม่ถูกหวย แต่เจออุบัติเหตุทางรถยนต์ในคืนวันประกาศผล ขณะกำลังขับรถไปวัดเพื่อบนบานขออีกรอบ ไม่มีใครรู้ว่าอะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นผล ไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่อยู่ใต้แม่น้ำนั้นต้องการอะไรจากเรา หรือเราต่างหากที่กำลังฉวยโอกาสจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีตำนานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เล่ากันในหมู่พระเกจิและร่างทรงว่า พญานาคไม่ใช่เทพ แต่ก็ไม่ใช่ปีศาจ เขาคือผู้พิทักษ์พลังงานระหว่างโลก ถ้าเราขอในสิ่งที่เราควรได้ เขาจะให้ แต่ถ้าเกินกว่ากรรมของตัวเอง มันจะกลายเป็นคำสาปที่ย้อนกลับมา สะดือแม่น้ำโขงกลายเป็นพื้นที่ศรัทธาและความกลัวอยู่ร่วมกันในเส้นขนาน คนที่มากราบไหว้ด้วยใจจริง มักกลับไปพร้อมคำตอบบางอย่าง ส่วนคนที่มากับความเย้ยหยัน มักไม่ได้กลับไปพร้อมร่างกายเดิม และผมในฐานะคนที่อยู่ใกล้แม่น้ำนี้มาทั้งชีวิต ก็ยังไม่กล้ายืนยันว่ามันคืออะไรแน่ มันอาจเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติ จุดที่แม่น้ำลึกที่ดีสุด เป็นที่รวบรวมของกระแสน้ำ มวลอากาศ และแรงดึงดูดจากใต้พิภพ หรือมันอาจเป็นประตูสู่ภพอื่นจริง ๆ สุดท้ายนี้คำถามที่ผมฝากไว้กับคุณคือ หากวันหนึ่งคุณได้มายืนต่อหน้ารูปปั้นแม่ทองอู่ กับแม่น้ำกว้างใหญ่เบื้องหน้า คุณจะกล้าขออะไรบางอย่างจากใต้ผืนน้ำนั้นไหม และถ้าคำขอของคุณได้รับการตอบสนองจริง ๆ คุณพร้อมจะแลกกับสิ่งที่ต้องจ่ายหรือยัง
หากชื่นชอบเรื่องนี้ ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube พจนานุกรมผี ไว้ด้วยนะครับ